คอลัมน์ ทรรศนะ คริสต์มาสที่ควรค่าแก่การรำลึก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ เห็นว่าตรงกับวันคริสต์มาสอีฟของพวกชาวคริสต์เขา โดยวันพรุ่งนี้ จันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ถือเป็นวันเกิด วันประสูติของพระเยซูคริสต์ ศาสดาแห่งศาสนาคริสต์ที่บรรดาฝรั่งมังค่า และผู้คนแทบจะทั่วทั้งโลกยึดมั่นศรัทธา ไม่ต่างอะไรไปจากพระนบีมูฮัมหมัดแห่งศาสนาอิสลาม หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของชาวพุทธเรา แต่ก็นั่นแหละ การเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสทุกวันนี้ ก็ออกจะเตลิดเปิดเปิง กู่ไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี ไม่ต่างไปจากวันสำคัญของชาวพุทธ หรือวันสำคัญของชาวอิสลาม คือออกจะเข้ารกเข้าพง ออกอ่าวออกทะเลยิ่งเข้าไปทุกที อย่างเช่นการเปิดรายการอาหารบุฟเฟ่ต์มื้อค่ำ มื้อพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสของโรงแรม Miracle Grand Convention ที่ป่าวประกาศโฆษณาไว้อย่างชนิดหน้าน้ำลายยืดน้ำลายหกเป็นอย่างยิ่ง มีทั้งไก่งวงอบ ขาแกะอบ แฮมอบน้ำผึ้ง แซลมอนอบเกลือ มินิสเต็ก ลาซานญ่าผักโขม และอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย แม้แต่ร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างภัตตาคารชิโนฮาจิ ก็ยังหันมาตามแห่กับเขาด้วย เสนอเมนู pork chop ไซส์ยักษ์ ชุบแป้งทอดทงคัตสึ โดยใครกินครบ หนึ่งพัน บาท มีโอกาสได้รับขนมโดราโยกิ เป็นของแถมอีกซะด้วยต่างหาก แต่ก็อย่างว่าการที่อยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่งเช่นทุกวันนี้ ก็ดีไปอย่าง คือเป็นอะไรที่ช่วยลดความอยาก ความกระหาย ชนิดแทบไม่เหลือติดปลายนวมยิ่งเข้าไปทุกที ไม่เหมือนครั้งที่เคยเคี่ยวเข็นบีบบังคับ ให้คุณพี่กิเลนประลองเชิง แห่งไทยรัฐ ต้องรับบทเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารอิตาลี หลังแพ้พนัน แพ้เดิมพันเรื่องการบ้านการเมือง ดังนั้นไม่ว่าแต่ละเมนู แต่ละรายการอาหารจะน่ากินขนาดไหน แต่กลับไม่ได้สร้างแรงกระตุ้น แรงบันดาลใจ ให้คิดไปเฉลิมฉลองคริสต์มาสด้วยกรรมวิธีเช่นนี้เอาเลยแม้แต่น้อย ยิ่งเมื่อหันไปทบทวนหวนคิดถึงคำพูด คำตรัส คำเทศนาสั่งสอนของพระเยซูคริสต์ในพระคัมภีร์ไบเบิล ก็ยิ่งกลับเกิดอาการอ้วกแตกอ้วกแตน เบื่ออาหาร เบื่อความอร็ดอร่อยทั้งหลายทั้งปวงขึ้นมาดื้อๆ ดังเช่นคำพูด คำตรัส ที่ถือกันว่าไพเราะเพราะพริ้งและลึกซึ้งเอามากๆ ในปวงประดาคำเทศนาทั้งหลาย นั่นคือหัวข้อว่าด้วยเรื่องความกระวนกระวายในบทมัทธิว เจ็ดต่อสอง ที่ระบุว่า เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตน ว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารมิใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มมิใช่หรือ จงดูนกในอากาศ มันมิได้หว่าน มิได้เกี่ยว มิได้สั่งสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวาย อาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกศอกหนึ่งได้หรือ ท่านกระวนกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไม จงพิจารณาดอกไม้ที่ทุ่งนา ว่ามันงอกงามเจริญขึ้นได้อย่างไร มันไม่ทำงาน มันไม่ปั่นด้าย แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า กษัตริย์ซาโลมอนเมื่อบริบูรณ์ด้วยสง่าราศี ก็ไม่ได้ทรงเครื่องงามเท่าดอกไม้นี้ดอกหนึ่ง นี่ฟังแล้วชักเริ่มหายอยากกิน อยากเก๋ อยากเท่ขึ้นมามั่งไหมท่าน คือสรุปง่ายๆว่า พระเยซูคริสต์ท่านพยายามชี้ให้เห็นถึงประโยชน์และคุณค่าของอาหารชนิดหนึ่ง ที่สำคัญเอามากๆต่อชีวิตของบรรดามวลมนุษย์ทั้งหลาย นั่นคืออาหารทางจิตวิญญาณ อันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เกิดการเข้าถึงเข้าใจต่อพระเจ้า พระบิดา พระบุตร และพระจิตได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่ไก่งวงอบ ขาแกะอบ หรือปลาแซลมอนอบเกลือ อะไรต่อมีอะไรเอาเลยแม้แต่น้อย ที่เมื่อกินเข้าไปทางปากก็ย่อมไหลออกมาทางก้น ไม่ได้เหลืออะไรติดตัว ติดสมอง แถมยังเป็นตัวเพิ่มความกระหายใคร่อยากให้ต้องเบี่ยงเบนไปจากความเป็นชาวคริสต์ ต้องเตลิดเปิดเปิงออกอ่าวออกทะเล กู่ไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี ไม่ต่างอะไรไปจากชาวพุทธ ชาวอิสลามที่ไม่สามารถเข้าถึง เข้าใจ แก่นสาระในศาสนาตัวเองนั่นแล แต่ก็นั่นแหละ โดยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ว่าจะชาวคริสต์ ชาวพุทธ ชาวอิสลาม ในทุกวันนี้ล้วนแต่เบี่ยงเบน ถอยห่างออกจากแก่นสาระในศาสนาตัวเองยิ่งเข้าไปทุกที ด้วยเหตุเพราะศาสนาทางวัตถุ หรือวัตถุนิยม บริโภคนิยม มันได้กลายเป็นศาสนาใหม่ของผู้คนในยุคนี้ไปแล้วก็ว่าได้ จนแม้แต่อภิมหาพระผู้พร้อมพลีเลือดเนื้อร่างกาย จิตวิญญาณให้เป็นทาสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือท่านพุทธทาสภิกขุของหมู่เฮาทั้งหลาย ยังได้แต่ต้องฝากฝังไว้เป็นมรดก ให้หาทางฉุดรั้งผู้คนทั้งหลายให้ออกจากวัตถุนิยมให้จงได้ โดยจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ก็คงได้แต่ whatever will be will be que sera sera กันไปตามสภาพ ดังนั้น เนื่องในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองวันเกิด วันประสูติของพระเยซูคริสต์คราวนี้ เพื่อให้เกิดคุณค่าแก่การรำลึกนึกถึง สิ่งที่น่าจะสำคัญยิ่งกว่าคงต้องขออนุญาตนำคำพูด คำตรัส คำชี้แนะ ชี้นำ ของศาสดาองค์นี้มาปิดท้ายไว้ในที่นี้ โดยเฉพาะที่ทรงสรุปไว้ว่า อย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลก ที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกัดกินเสียได้ และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไปได้ แต่จงสั่งสมทรัพย์ไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกิน ไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ ด้วยเหตุเพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล